เพราะจริงๆแล้ว เรามาเกิด ก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมสร้างบารมี แล้วก็ต้องตามหมู่คณะของเราที่ลงมานั้น ให้มาร่วมสร้างบารมีกัน ให้เร็วที่สุดมากที่สุด แล้วถึงเวลาก็ได้กลับไปพักผ่อนที่ดุสิตบุรีวงศ์วิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ด้วยกัน รอวันเวลาที่จะลงมาเกิดใหม่ มาสร้างบารมีร่วมกันใหม่ นะ แต่ว่า ในณเวลานี้ เรายังมากันไม่ครบ จะกลับไปที่เดิมก็อาจจะไม่ครบได้ถ้าเราไม่ช่วยกันตาม จริงๆแล้วครูบาอาจารย์ท่านก็ตามอยู่นะ มาฟังที่คุณแม่ใหญ่เคย เล่าให้ฟังเคย เทศให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลวงปู่ท่านก็ทุ่มบุญตามผู้มีบุญ ให้มาสร้างมีร่วมกันอีกนะเรามาฟังนะ
กันได้นี่ ก็ต้องไปปะทะกันไปประมูลฤทธิ์กันสู้กัน เสียบุญเสียบารมีกันมากมายทีเดียวเนี่ยกว่าจะเอา ทีมงานมารวมกันได้ เหมือนพวกเรานี่แหละไม่รู้ตัว ว่ามารวมกันได้อย่างไร ซึ่ง ดูแล้วไม่น่าจะมารวมกันได้ ต่างคนต่างก็เกิดกันคนละทิศคนละทาง กระจัดกระจายกันไปทั่ว ไม่น่าเชื่อมารวมกันได้ ถ้าดูเผินๆแล้วก็ เรามารวมกันได้เพราะคนนั้นบอกคนนี้บอก ได้ยินเรื่องราวอะไรต่างๆนานา เกี่ยวกับเรื่องการสร้างบารมีวัดพระธรรมกาย และก็เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องวิชาธรรมกายเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง บางคนก็ไม่รู้เขาชวนมาก็มากันไป อยู่ไปก็เลยก็อยู่กันเลยตามเลยกันไป อย่างนี้ก็มีนะจ๊ะนี่เผินๆเราอาจจะเข้าใจกันอย่างนี้ ยิ่งบางคนยังไม่รู้ใหญ่เลยไปเกิดในที่ไกลๆ ถึงเวลาก็จับมารวมกับม้าก็อยู่กันไป แต่เรื่องที่มันลึกไปกว่านั้นก็คือ ผังเดิมมันต้องมารวมกัน ตอนลงมาเกิดนั่นน่ะ พอลงมาก็ถูกระเบิดก็จะพญามารก็จะระเบิดให้กระจายแล้วก็ตรึงเอาไปติด กะโหลกกะลาสารพัด ปิดบังไม่ให้รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่อง วิชาธรรมกาย ตรึงไปติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลมทางโลก ไปคลองเรือนมั่ง ไปทำมาหากิน ไปเบียดเบียนกัน จะตรึงกันไปงั้นน่ะหรือให้ไปเพลิดเพลินอยู่ในทางโลก กว่า พ่อจะเอามึงมาได้เนี่ยเสียบุญเสียบารมีมาซะตั้งเยอะ ฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่อง จนกระทั่งเข้าถึงวิชาธรรมกายทำหยุดทำนิ่ง จนกระทั่งนิ่งแน่นได้ถึงจุดจุดหนึ่ง ไปรู้ไปเห็นเขาโอ้ ตายแล้ว บุญบารมีเสียกันไปขนาดนั้น กว่าจะเอามารวมกันได้อย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นการมารวมกันอย่างนี้เนี่ย ถ้าเผินๆก็คือเราอยากศึกษาวิชาธรรมกาย จริงๆก็คือเขาเสียบุญเสียบารมีมาก จะต้องเอามารวมกัน เพื่อมาทำงานอันยิ่งใหญ่ คือการทำหยุดทำนิ่งให้ได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย ให้ไปรู้ไปเห็น เมื่อรู้แล้วเห็นแล้วก็จะได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจ ทำงานที่แท้จริง คือปราบมารในตัวของเราให้มันหมดสิ้นไป แล้วก็ทำความละเอียดให้มันเท่าเทียมทันกันทั้งทีม เพื่อที่จะไปถึงจุดหมายปลายทาง
นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่ง เราได้รู้เลยว่า ครูบาอาจารย์มหาบุญญาจารย์ท่าน ตามพวกเรามา แล้วท่านก็ตั้งผัง ตามผู้มีบุญที่เคยมาเกิดสร้างบุญสร้างมีร่วมกัน นับภพนับชาติไม่ถ้วน ให้กลับมาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันอีก เชื่อเหลือเกินว่า ในแต่ละประเทศ ทุกประเทศเนี่ย ต้องมีผู้ที่เคยสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะทางนั้นเลย นอกจากตามบุคคลเหล่านั้นแล้วก็ต้องตามผู้ที่ อาจจะไม่เคยสร้างบุญสร้างบารมีกับหมู่คณะให้มาร่วมทีมเพิ่มขึ้น เพื่อง่ายว่าสร้างทีมเพิ่มขึ้นด้วย นะนอกจากตามคนเก่าก็ต้องสร้างคนใหม่ด้วย นะเพราะว่า ฐานกองทัพธรรมเราจะได้ มีพลังมากๆมีคนที่ทำความดีมากๆดูสิว่าในปัจจุบันนี้ โรคระบาดเกิดขึ้น ตอนนี้ก็ว่าซาลงไปแต่ก็ยังมีอยู่ โรคระบาดยังไม่หมด มีสงคราม เกิดขึ้น นะประเทศนั้นประเทศนี้ เกิดภัยเศรษฐกิจ ตามมาโน่นนี่นั่น สิ่งเหล่านี้มาบั่นทอน มาตัดรอน การที่จะทำให้มนุษย์นั้น ได้สร้างบารมี เพราะมัวแต่พะวงเรื่องสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ จะป่วยอย่างนู้นอย่างนี้ดูสิขนาดโควิดเกิดขึ้นเนี่ย จะมาวัดก็ไม่กล้ามา <laughs> ตอนนี้โควิดสั่งซาไปแล้ววัดเปิดแล้วมาได้แล้ว นะบางคนก็อยู่บ้านที่เคยชิน เข้าโสมที่เคยชิน พอถึงเวลาวัดเปิดก็อยู่บ้านก็ดีเหมือนกันต้องไปต่างเดินทาง เปิดซูม <laughs> ร่วมกิจกรรมผ่าน GBN ว่าไป แต่จริงๆแล้ว การมาร่วมในบรรยากาศด้วยกันเช่นอย่างน้อยวันที่ต้นเดือนมาบูชาข้าวพระ มีงานบุญใหญ่พิเศษพิเศษเช่น ระยะอันใกล้ที่ถึงนี้ นะวันที่10กันยาวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายวันเข้าถึงธรรมะของเข้าถึงวิชาธรรมกายของหลวงปู่ปากน้ำ นะก็มีกิจกรรม ต่างๆอย่างนี้ เรามาร่วมกิจกรรม ได้ซึมซับกับบรรยากาศ ได้ซึมซับกับบุญที่ครูบาอาจารย์คุมบุญให้ ได้ เปี่ยม ล้นเปี่ยมแน่น เปี่ยมในบุญมากกว่าอยู่ที่บ้าน จริงอยู่ หากมีจิตเลื่อมใสศรัทธาเสมอกันอยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ <laughs> แต่ สภาพแวดล้อม ไม่เหมือนกัน สภาพจิตใจที่ผ่องใส ปลื้มปิติในบุญต่างกัน แล้วบางทีอยู่ที่บ้านเดี๋ยวแขกไปใครมานู่นนี่นั่น ลุกไปทำนู่นลุกไปทำนี่ต่างๆมันกลายเป็นสมาธิเราไม่ตั้งมั่น แต่ถ้ามาอยู่ที่วัดนี่ ตัดขาดจากทางบ้านมาแล้ว เหมือนนักเรียนน่ะทำไมต้องส่งลูกหลานไปเรียนที่โรงเรียน มันตัดขาดจากเรื่องทางบ้าน ลองช่วงโควิดเรียนอยู่ที่บ้านเป็นไง เรียนไปเรียนมาปรากฏว่า พ่อแม่ <laughs> เรียนรู้ได้เก่งกว่าลูก <laughs> กลายเป็นพ่อแม่เรียนเอง ลูก เรียนรู้ได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ไม่เต็มที่ เหมือนกันฮะเรา ได้ไปวัดได้ไปศึกษาธรรมะได้ ปฏิบัติธรรม มาด้วยกัน มารวมตัวกันพลังที่เกิดขึ้นจะยิ่งใหญ่ไพศาล แล้วก็ยิ่งเป็นภาพที่ออกไปทั่วโลกว่า ยังมีคนมาวัดปฏิบัติธรรมมาก เป็นแสนเป็นล้านหลายๆล้าน ภาพแห่งความดีงามภาพแห่ง การปฏิบัติธรรม ที่เกิดขึ้นในบวรพุทธศาสนาจะดังกระจายขยายไปทั่วทั้งโลก ก็ทำให้คนทั้งหลายเกิดความชมสนเท่เกิดความสนใจที่อยากจะมาศึกษาที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมที่อยากจะเข้าวัดมาอย่างนี้เป็นต้น นะ เหมือนกับที่เรา ได้ยินได้ฟังมีการเชิญชวนถ่ายรูป นั่งสมาธิ นะ มีการเชิญชวนสวดธรรมจักร มีการเชิญชวนไปบวช อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นการขยาย มีกิจกรรมให้เขาได้ทำร่วมกัน